ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้มาดูกันค่ะ ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ ข่าวดีอะไรคะ คิดว่าเป็นเรื่องอะไรเอ่ย โอ้โห ข่าวดีก็คือว่า คุณจะได้พักผ่อน คุณจะได้อยู่กับตัวเอง หลังจากที่ทำงานตรากตรำมาหลายๆอย่างและมาหลายๆนานและ คุณก็จะได้พบว่าการอยู่กับตัวเอง การมีความสุขกับตัวเอง การได้ค้นพบหาตัวเอง เพื่อให้เกิดความสุขความสบายใจ การพักผ่อนจะทำให้คุณสมองโปร่ง สามารถจะนำพาให้คุณได้ใช้ความคิดดีๆ เกิดความคิดสร้างสรรค์บางอย่าง เพื่อไปต่อยอดในเรื่องงานของคุณ คุณทำงานตรากตรำมามากแล้วค่ะ ต่อไปนี้พักผ่อนซะหน่อย เพื่อก้าวเดินต่อบนเส้นทางชีวิตของคุณอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ